ก็ยินดีด้วยนะครับที่เพื่อนๆได้สิทธิ์ในเรื่องของการใช้โปรแกรมฟรีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ารอผมติดต่อกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ใจร้อนนะครับ อยากจะใช้โปรแกรมเอาตอนนี้เลยเนี่ยต้องการใช้ตอนนี้เลย กลับไปที่ระบบเมลครับ มีในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ เห็นไหมครับ คุณใช้ค่ายอะไรหรือคุณจะยิงมาก็ได้ครับ ผมก็จะโทรกลับ หรือว่าแอดเฟซผมมาหรือแอดไลน์ผมมา แล้วพิมพ์ข้อความบอกว่าคุณพัสวัตครับ ผมเนี่ยต้องการอยากจะใช้โปรแกรมเดี๋ยวนี้เลยนะครับทำให้ก่อนแซงคิวให้ก่อนได้ไหม ส่งข้อความมาเลยครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ก็คือขอมาเนี่ยผมก็จะจัดให้เลยอย่างที่บอกไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยผมมีจำนวนจำกัดที่สำคัญผมไม่ได้ให้ทุกคนนะครับ วงเล็บว่าผมไม่ได้ให้ทุกคน ถึงแม้ว่านะครับมันจะทดลองฟรีก็ตามนะครับ อย่างที่บอกไปผมก็จะดูด้วยว่าคุณเนี่ยเอาโปรแกรมไปใช้ถูกวัตถุประสงค์หรือเปล่านะครับ ผมต้องการให้เพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการใช้โปรแกรมเนี่ยอยากจะให้ใช้กันใน เอ่อให้ถูกต้องนั่นเอง เพื่อที่จะมันไม่ได้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่เพื่อตัวเพื่อนๆเองนะครับ เวลาใช้โปรแกรมไปแล้วเนี่ย อย่างเช่นโพสต์ขายของเนี่ยมันจะได้มีลูกค้าอ่ามันก็เป็นข้อดีกับเพื่อนๆเองถูกต้องไหมครับ มีทีมงานอย่างเงี้ยมันก็เป็นข้อดีกับเพื่อนๆเองถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องของการคัดคนด้วย ถ้าเกิดลงทะเบียนมาเฉยแค่อยากใช้อะครับ คือไม่ไม่ได้ทำตามที่บอกอันนี้ผมก็ขอสงวนสิทธิ์แล้วกันเนาะ เอาให้เฉพาะคนที่อยากจะใช้จริงๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จเนี่ยมันต่างกันนะครับ คนสำเร็จเนี่ยจะทำเดี๋ยวนี้ ส่วนคนไม่สำเร็จนะครับ จะบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้อะไรประมาณนี้จะต่างกันมากเลยเนาะ ในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเราไปพบกันทางโทรศัพท์นะครับ ก็จำเสียงผมไว้ เมมเบอร์ผมไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะโทรหานะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ